ผาแดงนางไอ่ด้วย
สวัสดีค่ะ
แล้วก็บั้งไฟด้วยนะครับ บั้งไฟอันสวยงามสวยงามที่สุดของอำเภอสุวรรณภูมิได้รับรางวัลที่หนึ่งจากจังหวัดมหาสารคามนะครับ บั้งไฟบ้างนี้ท่านใดที่สนใจนะครับติดต่อได้ ติดต่อได้นะครับที่ท่านนายก ท่านท่านนายกสามารถติดต่อให้ได้นะครับเพราะว่าสวยงามมากนะครับ
นี่อีนี่ นี่นี่
สุดยอดครับ นางรำทุกท่านนะครับสุดยอด อายอดแห้งๆยอดแห้งๆบุญบั้งไฟบ้านเฮาอ้าว จ้า อ่อนซ่อนหลายอ่อนซ่อนหลายครับ อ่อนซ่อนหลาย ร่วมสืบสานประเพณีบุญบั้งไฟ จัดเต็มที่ไปเลยครับ วันนี้ท่านนายกบอกว่าเอาให้สะใจไปเลย ฟ้อนให้ครบทุกทางครับ หลังจากพิธีเปิดเดี๋ยวขอขอความร่วมมือนางรำได้ฟ้อนปิดท้ายอีกหนึ่งรอบนะครับ ขอให้นางรำได้ไปดื่มน้ำพักผ่อนแล้วก็หลังจากพิธีเปิดนะครับจะให้นางรำได้มาฟ้อนปิดท้าย เอาจังหวะมันมัน มาแล้วหาป้อยบังไฟเขาเลย เจ้าหน้าที่ช่วยเจ้าหน้าที่ช่วยด้วย ชะ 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 เอากองเชียร์ช่วยหน่อยกองเชียร์ กองเชียร์ เอาให้จับด้านมาด้านหน้าเวทีครับทุกท่านครับ เอาเชิญพี่น้องมาด้านหน้าเวทีครับ ตอนนี้เป็นการแสดงฟ้อนรำ อย่างสวยงาม สุดยอดสุดยอดนะครับสุดยอด เอาจังหวะมันมันครับจังหวะมันมัน เอายาวยาวยาว เอาสู้สู้ อ่อนซ่อนครับ ขอเชิญสาวงามผู้ถือป้ายนะครับด้านหน้าเวทีด้วยครับผู้ถือป้ายนะครับ วันนี้นะครับประเพณีสืบสานงานประเพณีบุญบั้งไฟของเรา นะครับ อย่าเพิ่งไปไหนครับมีการแสดงเยอะแยะมากมายนะครับผู้ถือป้ายนะครับคุณพัทรพรวิชัยครับด้านหน้าครับป้าย มือหนึ่งนะครับขององค์การบริหารส่วนตำบลนาใหญ่นะครับคุณธีรศักดิ์แก้วพิลานะครับเชิญด้านหน้าครับคุณธัญรัตน์ศรีขุมเหล็กคุณพิสมัยรองสนามคุณลุงตะวันภาชนวันนะครับแล้วก็เป็นป้าย ของตาแหลวหมู่ที่สิบสี่นะครับโดยนางสาวสกุลวัฒน์กุลกลางนะครับเชิญครับด้านหน้าครับตาแหลวหมู่ที่สิบเอ็ดนะครับนางสาวศิริลักษณ์รัตนสังหมู่ที่สิบสามนะครับนางสาวเมธาพรก้องเสียงหมู่ที่สิบสี่ นางสาวปิยพัฒน์บัวสังครับเชิญครับด้านหน้าครับ เชิญครับแล้วก็ ผู้ที่ถือป้ายบ้านตาแหลวทั้งสี่หมู่บ้านนะครับคุณพาฝันทองรักคุณปิยพัฒน์ รัตนสังนะครับพระบรมฉายาลักษณ์สองท่านนะครับ คุณจิตติภพพลอาสาคุณปรารถนาสรสารนะครับ เชิญนะครับยืนใกล้ๆชิดกันก็ได้นะครับในโอกาสนี้นะครับจะนำทุกท่านเข้าสู่พิธีเปิดงานประเพณีบุญบั้งไฟ ประจำปี สองพันห้าร้อย หกสิบหก อย่างเป็นทางการครับเอาสาวงามเชิญครับ เดี๋ยวให้กองเชียร์กองเชียร์จะได้ถ่ายรูปนะครับ